สรุปตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศส ฤดูกาล 2025-2026 อัปเดตประจำวันศุกร์ที่ 2 มกราคม 2569 อันดับ 1 ล็องส์มี 37 คะแนน อันดับ 2 ปารีสแซงต์แชร์แมง มี 36 คะแนน อันดับ 3 มาร์กเซย มี 32 คะแนน อันดับ 4 ลีลล์มี 32 คะแนน อันดับ 5 โอลิมปิกลียง มี 27 คะแนน อันดับ 6 แรนส์มี 27 คะแนน อันดับ 7 สตราสบูร์ก มี 23 คะแนน อันดับ 8 ตูลูส มี 23 คะแนน อันดับ 9 โมนาโก มี 23 คะแนน อันดับ 10 อองเช่ มี 22 คะแนน อันดับ 11 เบรสต์ มี 19 คะแนน อันดับ 12 ลอริยอง มี 18 คะแนน อันดับ 13 โอแชร์ มี 17 คะแนน อันดับ 14 ปารีส FC มี 16 คะแนน อันดับ 15 เลออาฟร์มี 15 คะแนน อันดับ 16 โอแซ มี 12 คะแนน อันดับ 17 น็องต์ มี 11 คะแนน อันดับ 18 เม็ตซ์มี 11 คะแนน จบกันไปแล้วนะครับกับสรุปตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศสวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ